ก็สำหรับเพื่อนที่เล่นเกม Just Dance นะครับบน Nintendo Switch เนี่ยมาก็ จะมีปัญหากันบ่อยเหมือนกันตรงที่ ว่าเรื่องการปลดล็อกเพลงว่าปลดล็อกยังไง จะไปซื้อเพลง Unlimited ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะคลิปนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีว่าจริงๆแล้วมันควรจะต้องทำยังไงที่ถูกต้องและถูกวิธีในการเข้าไปซื้อหรือการแก้ไขปัญหาที่ เราจะปลดล็อกเพลงเนี่ยเราจะปลดล็อกยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสำหรับ เพื่อนๆที่เล่นเกม Just Dance บน Nintendo Switch เนาะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องการปลดล็อกเพลงบ้างการ ซื้อเพลง Unlimited นี่จะไปซื้อตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาแนะนำกันตั้งแต่ เริ่มต้นเลยว่าต้องไป create account Ubisoft ยังไงหรือว่าไปดูอะไรตรงไหนเดี๋ยวลองไปดูกัน ก็ถ้าเกิดว่าเหมือนถ้าเรา เข้าหน้าเกมมาแล้วตอนทีแรกเหมือนว่าเราสมัคร Account ของ Nintendo อะไร เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไปดูหาดูจากที่อื่นเอาแล้วกันนะว่ามันก็มี วิธีบอกว่าจะสร้าง Account Nintendo Switch ยังไงเนาะ อันดับแรกก็เวลาเข้าเกมมาเสร็จปุ๊บก็ กดเข้ามาอ่ะ รอมันแนะนำนิดนึงก็กดไป ถ้าเริ่มแรกมาก็คือเราก็เหมือน เริ่มเลเวลก็ create อวตารปกติแล้วก็สร้าง ตัว Dancer Card ขึ้นมาเนี่ยว่าจะตั้งชื่อ ว่าอะไรเราก็ ตั้งไปอยากจะตั้งชื่ออะไรก็ตามนั้นเนาะ แล้วก็ถัดไปก็ให้เราเวลาเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เรากดที่ X เข้าตัว Ubisoft Club ก่อน แล้วมันก็จะเข้าหน้าอันนี้มา ว่าคือมันจะให้เรา ไปตัวปลดล็อก free trial ที่มันแถมมากับตัวตลับเกมมันว่า ฟรี 30 วันอะไรเงี้ย ก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปกด A เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าใน หน้าเว็บของตัว Ubisoft โดย auto นะสำหรับเพื่อนๆที่มี Account อยู่แล้วก็ Login Account Ubisoft ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีก็คือกด Create Account ของ Ubisoft ขึ้นมา ถามว่า Account นี้เอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้เหมือนเอาไว้คอยเช็คมันก็จะมีเรื่อง service อะไรต่างๆ หรือว่าเรื่อง ค่าเหรียญอะไรต่างๆอย่างเงี้ยและอันนี้เราก็ ใส่รายละเอียดของเราให้เรียบร้อย create user email password แล้วก็ส่วนไอ้ เมื่อกี้ที่ผ่านไปไอ้เรื่องประเทศนี่เราจะใส่เป็นประเทศไทยคือถ้าเกิดว่าเราตอนไปแข่งที่ World Dance Floor มันก็จะขึ้นเป็น ประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวกับ user ของใน Nintendo เนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรา create ใส่อะไร เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ เข้ามามันก็จะมีเรื่อง ค่าสถิติต่างๆ เรื่อง reward อะไรเงี้ยเราก็ไปดูเอาภายหลังได้ครับ ออกมาถ้าเกิดว่าเหมือนถ้าเรา create user เรียบร้อยแล้วมันก็จะ login เข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะปลดล็อก เพลงได้อย่าง auto นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันยังไม่ ขึ้นปลดล็อก 30 วันเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าจะต้องทำยังไง เนาะ ทีนี้เราก็อ่านพลานี้แล้วก็เข้าเกมตามปกติ เสร็จปุ๊บถ้าเวลาที่เราจะเข้าเกมมาใหม่เนี่ยมันจะยังเล่นเพลงตัว Unlimited มันยัง ไม่ได้นะมันก็ต้องมีเรื่อง การปลดล็อกเป็นขั้นๆของมันเช่นว่าจะต้อง เล่นเพลง1เพลง3เพลง4เพลง5เพลงอะไรเงี้ย อันนี้คือเอามาจากเวอร์ชันเก่าแต่ว่ามันก็จะปลดล็อก ขั้นแรกมันก็จะคล้ายๆกันนะเนาะ ก็จะมีว่าเช่นเดี๋ยว อย่างเช่นว่าจะต้องเล่น1เพลงเพื่อจะปลดล็อกเข้าไปเปลี่ยนอะไรต่างๆหรือว่าเล่น5เพลงเล่น เพื่อจะปลดล็อกโหมดนั้นๆให้ครบก่อน4เพลง5เพลงอะไรก็ว่าไป ตามนั้นเนาะเราก็ สมมติว่าถ้าเราจะมาซื้อ ตัว เพลง Unlimited อะให้เราเข้าที่ เมื่อกี้นี้ก็คือเข้าที่ตัว user แล้วก็เข้ามาที่แท็บ Unlimited คือจะเป็นการเข้า ในการซื้อ Unlimited ที่ถูกวิธีนะคือถ้าเกิดว่าไปซื้ออย่างอื่นแต่มันก็จะแบบ อาจจะแบบงงอะไรเงี้ยก็คือลองมาเข้าในนี้แล้วมันก็จะไปที่ รอไอ้ วิดีโอจนจบ เสร็จปุ๊บเราก็จะ access เพื่อจะเข้าไปในการที่ซื้อตัว Unlimited ที่ Nintendo eShop ก็กด A เข้าไปพอเรากด A เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอา user ที่เราเข้าเกมตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเป็น ประเทศไหน เช่นว่าเป็น store US เป็น store แอฟริกาอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปที่ store นั้นโดยการลิงก์เข้าไป โดย อย่าง auto เนาะมันก็จะมีวันบอก1วัน30วัน90วัน300 1ปีนี้ก็อันนี้ก็สามารถที่จะมาเช็คราคาในตรงหน้าเว็บตรงนี้ได้เนี่ยแต่หลักสำคัญที่เกิดว่าคนซื้อไปแล้วแล้วมันจะแล้วที่ใช้การไม่ได้เนี่ยคือมันจะต้องมาดูตรงที่วงกลมแดงๆเนี่ยมันก็ขึ้นบอกว่าคือถ้าเกิดว่า user ที่จะใช้ตัวเพลง Unlimited เนี่ยจะต้อง เป็นคอนโซลที่เป็นคอนโซลหลักเท่านั้น คอนโซลถามว่าคอนโซลหลักคืออะไรคอนโซลหลักคือเหมือนว่า เรามีเครื่อง Nintendo หลายเครื่องเนี่ยแต่ว่าเราใช้อีเมลในตัวนี้ ตามการอะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนว่าถ้าเกิดเราเอาอีเมลเนี้ยไปใช้กับเครื่องของ Nintendo หรือ 3DS หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะจำค่าอันนั้นว่าเป็นเครื่องคอนโซลหลักอย่างเงี้ย ก็เลยเพื่อนๆก็เลยจะติดปัญหากันตรงที่เหมือนซื้อเพลงไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้เนี่ยอันนี้ต้องมา เดี๋ยวต้องเข้าไปแก้ที่ตัวใน เว็บของ Nintendo eShop ไอ้ Nintendo Account อีกทีหนึ่งว่าจะต้องไปแก้ตรงไหนเนี่ย อย่าลืมก็คือถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อเพลงก็คือเข้าตัวที่ user อย่างนี้แล้วก็สมมติถ้าใครที่ตั้งแต่แรกมามันยังแบบ ไม่ได้ขึ้นตามนี้เลยเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ตัว account.nintendo.com ก็คือมันก็จะมาเช็ค status ต่างๆ ว่าอ่ะเราก็หน้านี้เราก็ ล็อกอินเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราเข้ามาที่ตัว Shop Menu ตรงแถบทางด้านซ้ายฝั่งของ User เสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่ตัว Shop Menu แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็คือตรง รายละเอียดต่างๆ เราก็เช็คดูว่าถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มาตัวที่อันล่างที่เมาส์ชี้อยู่คือ deregister console หลักอันนี้เราก็ใส่password ให้เรียบร้อยคือเราจะเอาไอ้ตัวอีเมลที่เราเคยใช้กับ ตัวเครื่องอื่นเนี่ยเอามาใช้กับเครื่องที่เราจะใช้เล่นเนี่ยแทนอะไรเงี้ยให้มากดตัวที่วงกลมสีแดงคือ deregister your primary console คือยกเลิกอีเมล อันเนี้ยที่เราเคยใช้อะเอามาใช้กับเครื่องใหม่ เครื่องหมายกับที่เราเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ ปลดล็อกอะไร ต่างๆได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิด ทำมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้คือทำตามวิธีที่บอกมาแล้วเนี่ยมันยัง ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องไปเช็คเรื่อง ตัว ใน Account ของ Nintendo เมื่อตะกี้นี้ที่มันจะมีเรื่องการว่าเราจะต้อง ลิงก์กับอะไรหรือข้อมูล อะไรต่างๆที่เรา create เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ลองไปเช็คกันดูแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะให้แนะนำที่มันจะมีให้เรื่องการลิงก์ Facebook ลิงก์ Google เนี่ยเราก็ ลิงก์ไปได้เลยอะไรเงี้ยก็คือข้อมูลมันก็จะเชื่อมกันหมดแล้วมันก็จะง่ายต่อการที่เราจะจัดการหรือว่าอะไร ประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่มันดูถึง ตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายังทำ ไม่ได้หรือมีติดปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าติดปัญหาตรงนี้เธอทำไม ทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มีเพื่อนๆเข้ามาถามแล้วก็แก้ให้หลายคนดูจนแบบคล่องแล้วจนแบบคือมันจะมี step ค่อนข้างแบบ1 2 3 4เดี๋ยวในคลิปนะเดี๋ยวจะมาทำ คลิปสรุปให้ทีว่าจะต้องไปเช็คยังไงเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะยิบย่อยมากๆอย่างเงี้ยว่าต้องเข้าไปดูที่ Account Account link กับ Ubisoft หรือยังหรือว่า ลิงก์กับอะไรลิงก์นู่นลิงก์นั้นแล้วหรือยังหรือข้อมูลอะไรต่างๆนี่ครบไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูอีกทีนึงแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอคือถ้าเกิดว่าเหมือนเราถ้าซื้อแผ่น ตัว เช่นว่าเราซื้อแผ่นเป็นโซนนี้แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องอาจจะว่าเราซื้อแผ่นที่เป็นโซน US เนี่ยเราจะต้อง ซื้อ Unlimited ที่โซน US หรือเปล่าคืออันนี้ลองพิสูจน์ดูแล้วก็คือ ไม่ต้องซื้อตรงโซนก็ได้นะแต่ว่า Account ที่เราล็อกอินเข้าไปอ่ะจะต้องเป็น Account ไม่ใช่ดิ Account ที่เรา ใช้เล่นในตัวคอนโซลอ่ะ เราก็ต้องใช้ Account อันนั้นแล้วก็ซื้ออันนั้นมาแล้วก็มันก็จะล็อกอิน auto ในการอันนี้เข้าไปอะไรเงี้ยเนาะก็ ลองดูแล้วกันเนาะถ้าใครติดปัญหาไงก็ ลองคอมเมนต์กันมาดูเนาะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ไว้เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่อง อะไรอย่างอื่นเกี่ยวกับ Just Dance ก็ถามได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Nintendo เรื่องเพลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ ทำคลิปบอกอธิบายมาให้ เรื่อยๆแล้วกันนะวันนี้ก็เดี๋ยว พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย